ติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อวันที่ 6 มกราคม 2569 กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนและให้กำลังใจกลุ่มเปราะบาง ในพื้นที่ตำบลเป้าหมายประจำปี และพื้นที่ใกล้เคียงหน่วย ประกอบด้วยผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ และผู้พิการ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจแก่ประชาชน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ในการนี้หน่วยได้มอบถุงยังชีพ ผ้าห่มกันหนาว และน้ำดื่ม เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย และส่งต่อความห่วงใยจากกองทัพไทย สู่พี่น้องประชาชน ตอกย้ำความตั้งใจในการดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกมิติ โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ กิจกรรมดังกล่าวสะท้อนบทบาทของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 ที่ยึดมั่นในหลักการ มั่นคง ควบคู่การพัฒนา พร้อมยืนเคียงข้างประชาชนในทุกโอกาสสำคัญ เพื่อร่วมกันสร้างสังคมที่เข้มแข็ง อบอุ่น และยั่งยืน ณ บ้านกันตวจระมวล ตำบลกันตรวจระมวล อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 ผมจ่าสิบเอกพัฒนาพงษ์บัวงาม ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รายงานครับ